ตะลุยกินเที่ยวงานใหญ่ในอำเภอเดิมบางนางบวชงานสิงหาพาแม่เที่ยว at เดิมบาง สิบห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหา หกแปด มีตลาดของกินของใช้ มีคอนเสิร์ตทั้งปูพงษ์สิทธิ์ปากอง มีบอลลูนแฟนซีถ่ายรูปสวยๆสวนสนุกก็จัดเต็มนะเล่นได้ทั้งครอบครัวทั้งรถไฟบ้านลมม้าหมุนชิงช้าสวรรค์ไวกิ้ง ของน่ากินก็เยอะอยู่นะไปตามเรารัก Suphanburi ไปดูกันว่ามีร้านอะไรบ้าง ร้านนี้ลำไยโลละสิบร้านเดียวกับจูดี้เลมอนน้ำผึ้งแต่ลำไยเนี่ยเขามีจำกัดนะหมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้ว แก้มใสเปาจีร้านเนี้ยสวยสะดุดตา เราลองเป็นเปาจีหมูสับเมนไทโกะนะชิ้นละสามสิบห้าร้อนๆเลยแป้งเปานุ่มๆมีความหอมไส้กลมๆแล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งจี่ไม้ละสามสิบห้าด้วย ร้านอาโกโก้และเนื้อส้มของเด็ดเลย มีน้ำส้มที่มีเนื้อส้มให้ได้เคี้ยวเปรี้ยวหวานแก้วเนี้ยสี่สิบ กับโกโก้ลาวาเข้มข้นแล้วก็โกโก้วิปครีมพ่นไฟแก้วละหกสิบเก้าเขาเป็นแบบหวานน้อยนะไปลองกันได้ ขนมตาลแม่จำปีก็มาจ้าแม่มาเองเลยด้วยรอบเนี้ยเขาเอาเมนูใหม่ขนมใบเตยน้ำตาลสดหอมใบเตยติดจมูกหวานนวลๆกำลังดี ส่วนขนมตาลเนื้อนุ่มเด้งของดีก็ยังมีขายนะถุงเล็กสามสิบห้าจ้าปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดมีตั้งแต่ไม้ละสิบ ยี่สิบไปถึงห้าสิบหมึกเนื้อเด้งน้ำจิ้มแซ่บมากใครกินเผ็ดน้อยนะให้เขาผสมน้ำจิ้มหวานมาได้จ้าขนมไข่ไส้แตกยกล้อชิ้นละสิบติดใจจากงานด่านช้างรอบนี้มาเป็นแผงไข่น่ารักวันนี้ขอลองเป็นรสส้มนะหวานอมเปรี้ยวนิดๆกินตอนร้อนๆหอมมากยำแซ่บแซ่บลิ้นร้านประจำตามมาหลายงานนะยำรสจัดจ้านมะนาวแท้ชอบที่เขาใส่ข้าวโพดหวานมาด้วยเราสั่งยำหมึกสายถ้วยเนี้ยร้อยยี่สิบเนื้อกรอบเด้งจี๊ดจ๊าดเลยร้านสายใหม่กำลังปั่นลีลาดีน่ากินนกกระทาหมุนร้านเนี้ยเดินผ่านหอมๆเลยทาร์ตไข่ร้านเนี้ยชิ้นละห้ามีบราวนี่ชิ้นละสิบด้วยมหาพิซซ่าชิ้นละยี่สิบห้าหน้าเยอะมีให้เลือกเพียบทะเลถังร้านนี้ก็ดูดีนะใครเคยกินแล้วมารีวิวกันส่วนร้านเนี้ยชอบชื่อร้านมากฝูงการบินขายแมลงทอดน่ากินเลยร้านข้างๆเป็นไข่ย่างหน้าคนก็มุงเยอะวันวันชิคเก้นฟรายไก่ทอดชิ้นละสิบกำลังทำร้อนๆเลยมะพร้าวน้ำหอมก็มีนะเหมือนขนมะพร้าวลงมาจากสวนมีร้านหอยทอดผัดไทยบางระจันลูกชิ้นปิ้งอินเตอร์เคบับก็มีราดหน้าก็มาแล้วก็ยังมีมาม่าเกาหลีต้มแซ่บแกงเห็ดต้มเนื้อเปื่อยมะม่วงเบาใต้นี่ก็เห็นแล้วเปรี้ยวปากไก่ย่างก็มีหลายเจ้านะและยังมีร้านค้าร้านอาหารอีกเยอะเลยร้านของใช้ก็มีพวกเสื้อผ้าฟิล์มโทรศัพท์ gift shop ร้านเนี้ยน่ารักมากไปเที่ยวกันได้เลยนะงานสิงหาพาแม่เที่ยว at เดิมบางตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงสี่ทุ่มที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวชจ้า